สวัสดีค่ะ ชื่อทีมหนูว่าสี่สาวหน้าใส อยู่โรงเรียนน้ำผุดจังหวัดตรัง เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆช่วยกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างหน้าอาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์กวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิ่งบายบายเรื่องสิว love จริงๆ One two one two three พอนเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างหน้าอาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิทธิ์กวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิ่งบายบายเรื่องสิว love จริงๆ One two one two three พอนเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที